SYNEX นะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในฝั่งของตัวไตรมาสสี่เนี่ยนะครับ SYNEX เองเนี่ยก็มีลูกหนี้นะครับที่ถูกตั้งขึ้นมาเนี่ยประมาณสักเอ่อหกสิบ ล้าน ราคาหุ้นก็เหมือนกับเซเซไปในช่วงที่ผ่านมานะแต่ว่าปีนี้มันมีโอกาสที่มันจะเป็นการคลาย overhang เพราะฉะนั้นเนี่ย คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยนะครับนอกเหนือจากการตั้งเป้าที่จะมีการ gain market share เพิ่มขึ้น สิบ ไปเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกประเด็นนึงคือตอนนี้ SYNEX เนี่ยเขามียอด Apple ในฝั่งของตัวต่างจังหวัดนะฮะฟังดีนะครับไม่ใช่ในกรุงเทพแต่เป็นยอดในฝั่งของตัวต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สามารถตัวชูโรงได้นะครับแล้วก็ไตรมาสสองมี non Apple deal ไตรมาสสามเป็น Apple deal นะครับแล้วก็ revenue growth ไตรมาสหนึ่งเนี่ยที่ตั้งเป้าไว้ประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะฮิตเป้านะครับแล้วก็คอมเซเว่นอาจจะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจใหม่ของเขานะครับหลายคนก็มองว่าเฮ้ยถ้ายังจะอยู่ในธีมของตัว Gadget Play ที่ปีนี้มีทั้งตัวตัวตัว Product ใหม่ที่มันออกด้วยนะครับแล้วก็ ตัว ไอ ที Operation ตัวใหม่ที่ออกมาด้วยเนี่ย SYNEX อาจจะเป็นอีกหนึ่งใน Proxy Play ที่สามารถเล่นแทนในระยะสั้นได้นะครับที่สำคัญเลยคือในฝั่งของตัว ในฝั่งของตัว ดี อี ratio นะครับปัจจุบันตอนนี้ก็กดลงมานะครับจากบริเวณประมาณ สองจุดเจ็ดสาม ลงมาอยู่บริเวณประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เลยมองว่าตัว SYNEX นะครับน่าจะเห็น earning ในเชิงของ quarter on quarter เนี่ยที่น่าจะสามารถเติบโตได้ในช่วงไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองตรงนี้นะครับ